นิยายเรื่อง ตวนรัก หัวใจมาร ตอนที่หนึ่ง ประตูห้องถูกเปิดออก แม้ตอนแรกมันจะโดนล็อก แต่ผู้ที่ลักลอบเข้ามานั้น ไม่มีความแยแสต่อเกราะป้องกัน เพราะเขามีกุญแจอยู่ในมือ ภายในห้องนั้นมืดมิด แถมยังร้อนอบอ้าวจนน่าหงุดหงิด มือหนาควันหารีโมทเครื่องปรับอากาศได้อย่างแม่นยำ จำได้ดีว่ามันอยู่ตรงไหน พร้อมกับกดเปิดเพื่อดับความร้อนรุ่มทันทีคงช่วยแค่ผิวกายเท่านั้น หาใช่ไฟที่กำลังร้อนฉ่าอยู่ข้างใน ฝ่าเท้าก้าวไปหยุดอยู่ที่ข้างเตียง ส่วนด้านบนนั้นมีเจ้าของห้องนอนหันหลังให้กัน โดยที่ร่างทั้งร่างถูกปกคลุมไปด้วยผ้าห่มพื้นหนา พัดลมปลายเท้าไม่ได้ทำให้เย็นเลยสักนิด แต่หญิงสาวยังคงติดผ้าห่ม ทางที่เขากำลังยืนเหงื่อตก ร่างบางสะดุ้ง เหมือนตื่นจากฝันร้าย เมื่อผ้าห่มถูกกระชากอย่างรุนแรง ดวงตากลมโตเบิกกว้างอย่างตกใจเมื่อเห็นร่างสูงที่ยืนเข่าอยู่บนเตียง ใบหน้าหล่อเหลานั้นดูไม่สบอารมณ์เลยสักนิด เธอสามารถสัมผัสได้ แม้ในห้องแทบไม่มีแสงเล็ดลอดเข้ามา คุณเจต บอกไปแล้วไม่ใช่หรือว่าคืนนี้จะกลับมา เจตรินบอกเสียงเรียบ พลางปลายตามองชุดนอนที่วาสิตาสวมใส่ เขาเกลียดเสื้อลายตาราง รวมถึงกางเกงขายาวลายเดียวกับเสื้อของหญิงสาว แหวนเห็นว่ามันห้าทุ่มกว่าแล้ว ก็เลย หน้าที่ของเธอก็คือรอฝ่ายชายกดเสียงต่ำยิ่งกว่าเก่า นั่นทำให้วาสิตารู้สึกเหมือนโดนบางอย่างแหลมๆกำลังทิ่มแทงก้อนเนื้อข้างใน คำว่ารอของเขาคงจะหมายถึงอะไร รอในที่นี้ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะ ขอโทษค่ะ วาสิตาลุกขึ้นนั่ง แต่ยังไม่กล้าสบตาดุดันคู่นั้น เจตรินเป็นผู้ชายอบอุ่นและใจดีมากที่สุดคนหนึ่ง เขาอ่อนโยนและเป็นที่รักของทุกคน แต่คงไม่ใช่สำหรับเธอ ผู้หญิงที่เขาคิดว่าเป็นคนทำร้ายความไว้เนื้อเชื่อใจ ฉันจะอาบน้ำ สั่งสั้นๆ แต่แววตากลับประกายกล้าว ชอบใจนัก เวลาที่เห็นผู้หญิงคนนี้หมดหนทาง แม้จะตีหน้านิ่งมากเพียงใด แต่เขารู้ว่าลึกๆ วาสิตากำลังรู้สึกอย่างไร สาสมแล้ว เพราะสิ่งที่หญิงสาวทำลงไปนั้น มันเลวร้ายเกินกว่าที่จะอ่อนข้อให้ สักครู่นะคะ เธอรับคำไม่อิดออด รู้ดีว่ายามที่เจตรินโมโหนั้นเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าควรภูมิใจหรือเปล่า เพราะเธออาจเป็นคนเดียวที่ได้เห็นเขาในมาดนี้ วาสิตายกมือลูบแขนตัวเอง ตอนเดินผ่านชายหนุ่ม สายตาของเขากำลังกดเธอให้ต่ำลงไปอีก กลิ่นเหล้าโชยออกมาจากตัวนั่น ทำให้รู้ว่าไปดื่มมา ดูท่าจะดื่มหนักมากเสียด้วย เพราะปกติเขามักแค่ดื่มพอสนุกกับกลุ่มเพื่อนๆ แต่เมื่อใดที่เขาดื่มหนักนั้น หมายความว่ากำลังมีเรื่องไม่สบายใจ แม้จะอยากรู้และอยากถามมากแค่ไหน แต่วาสิตาเลือกที่จะเงียบแล้วเดินไปยังห้องน้ำเพื่อเตรียมของให้กับชายหนุ่ม คนตัวโตพยายามประคองสติตัวเองให้เดินตามไปเธอหลอกลวงด้วยใบหน้าซื่อๆรอยยิ้มอ่อนหวานนั้นเต็มไปด้วยยาพิษกว่าเขาจะรู้ตัวทุกอย่างก็สายไปเสียแล้วตกเป็นควายให้เธอจูงอยู่ตั้งนานจะไปไหนคว้ามือบังเอาไว้แน่นเมื่อเธอกำลังจะเดินออกไปหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองซึ่งสายตาของเธอนั้นมีแต่ความราบเรียบคล้ายไม่มีความรู้สึกใดๆทำให้ชายหนุ่มนึกเกลียดนักถอดเสื้อแต่แหวนอาบน้ำแล้วกลืนก้อนเสกลงคออย่างยากลำบากแม้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ทุกครั้งที่เจอมันเจ็บปวดเจตรินเองก็คงจะรู้ดีฉันสั่งเธอก็ต้องทำตาคมประกายกล้าวขัดใจที่หญิงสาวแสดงความพยศออกมาเขารู้ว่าวาสิตาไม่อาจขัดคำสั่งของเขาได้อย่างไรเสียหญิงสาวต้องตกอยู่ภายใต้อานัตเหมือนทุกครั้งลืมหน้าที่ของตัวเองไปแล้วหรือยังไงค่ะร่างบางจิกตัวเองแน่นเธอหันหลังให้คนใจร้ายก่อนจะลงมาเปลื้องผ้าอาภรณ์ของตัวเองทีละชิ้นกลายเป็นผู้หญิงใจง่ายจนไม่เหลือศักดิ์ศรีให้ภูมิใจเพียงเพราะความรักของเธอที่เขาตีความหมายไปผิดทางและเพื่อปกป้องใครบางคนถอดให้ฉันด้วยร่างสูงสั่งขณะที่ยืนเหยียดยิ้มใบหน้าเริ่มแดงก่ำไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มมาหรือเพราะเรือนร่างเย้ายวนของวาสิตากันแน่คนตัวเล็กเดินเข้ามาพร้อมกับลงมือปลดกระดุมออกทีละเม็ดโดยที่สายตายังคงจดจ้องไม่ละไปไหนมือหนาลูบศีรษะถุยได้รูปใช้นิ้วเกี่ยวพันปลายผมขึ้นมาเล่นผมเธอยาวเกินไปหรือเปล่าไม่เพียงแต่พูดแต่จับมันขึ้นมาดมก่อนจะปล่อยลงเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตเขาไม่ควรทำดีกับผู้หญิงคนนี้คุณจะให้แหวนตัดผมเหรอคะเธอเงยหน้าขึ้นแล้วถามยิ้มยิ้มชีวิตของเธออยู่ในกำมือของผู้ชายใจร้ายคนนี้เขาสั่งอะไรก็ต้องทำพรุ่งนี้แหวนจะตัดค่ะอย่าปากดีเจตรินกัดฟันใช้มือบีบปลายคางหมุนแน่นราวกับคีมจ้องตากลมโตที่มองมาอย่างท้าทายทำไมชอบหาเรื่องทั้งที่รู้ตัวว่าจะเจ็บถึงไม่ถามคุณเจตก็ต้องการให้แหวนเจ็บอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะตัดเพราะเพราะเท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ต่างจากการตายทั้งเป็นถูกขังอยู่ในกรงที่เขาสร้างขึ้นมาแม้ว่าประตูจะเปิดอยู่แต่เธอไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ คนอย่างเธอเจ็บเป็นด้วยหรือยังไงกันฉันว่าฉันให้ความสุขเธอแทบทุกวันนะชายหนุ่มบอกเสียงกลั้วหัวเราะก่อนจะจูบกีบปากบางแล้วพาออกมาในที่สุดหัวใจที่บอบช้ำก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้การที่เขาทำแบบนี้ไม่ต่างจากใช้ปลายเท้าขยี้หัวใจของเธอเลยมันคงเป็นความต้องการของชายหนุ่มอยู่แล้วไม่ต้องร้องเขาบอกเสียงทุ้มพลางใช้นิ้วเกลี่ยน้ำตาออกให้เธอร้องมามากพอแล้วมันไม่เคยช่วยอะไรเธอก็รู้ดี ทำไมถึงทำแบบนี้ วาสิตาปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมาเมื่อไม่สามารถห้ามมันได้เสียงหวานนั้นสั่นเครือเล็กน้อยหัวใจถูกจู่โจมด้วยความเย็นชาของคนตรงหน้าเจตรินเป็นผู้ชายที่เคยอ่อนโยนคนที่คอยปลอบโยนเธอในวันที่อ่อนแอตอนนี้กลับกลายเป็นคนเลือดเย็นเป็นจอมมารที่ทำร้ายหัวใจเธอตลอดเวลานั่นสิทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะกลับไปถามคนของเธอน่าจะได้คำตอบที่ดีที่สุดคุณเจตเขายิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่อาบด้วยยาพิษอย่าทำแบบนี้เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมามันคือความจริงหรือเปล่าเหตุใดทุกอย่างถึงได้เปลี่ยนไปจนน่าใจหายไม่ต้องกลัวไปยังไงฉันก็ทำตามคำสั่งของพ่ออยู่แล้วน้ำเสียงของเขานุ่มนวลต่างจากหัวใจที่แข็งกระด้างวาสิตาส่ายหน้าช้าๆเธอไม่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้แต่แหวนไม่ต้องการต้องการสิเธอต้องการแน่รับรองว่าฉันจะทำให้เธอมีความสุขจนสำลักเลยล่ะวาสิตาตัวสั่นเมื่อร่างสูงเริ่มถอดเสื้อผ้าตัวเองออกจากตัวก่อนจะพาเธอลงอ่างน้ำที่เตรียมเอาไว้อยู่ก่อนหน้านั้นเธอรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นเพียงแต่ไม่สามารถรับมือกับมันได้ก็เหมือนกับทุกครั้งซ้อมเอาไว้พอถึงเวลานั้นเธอจะได้ทำหน้าที่ได้อย่างไม่บกพร่องมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คาดหวังเอาไว้เลยสักนิดนั่นคือขุมนรกที่กำลังเปิดประตูรอเธออยู่ต่างหากน้ำตาไม่อาจลบล้างความแค้นในใจของเจตรินได้จริงอย่างที่เขาบอกว่าร้องไปก็เท่านั้นวาสิตาตัวสั่นในอ้อมกอดที่ไร้ไออุ่นเธอหลับตาลงรับสัมผัสที่เขามอบให้แม้มันไม่ได้อบอุ่นแต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนน่าหวาดกลัวเพียงแต่มันไร้ซึ่งความรักก็เท่านั้นเพียงแต่ความเย็นชาที่เธอสัมผัสได้จากคนร่างสูงคนที่เขาไม่ได้รักไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหนก็คงจะไม่มีค่าลืมตาเขาสั่งกระทั่งคนตัวเล็กทำตามอย่างที่เขาบอกเหมือนทุกครั้งที่พบเจอรอยน้ำตาที่ไม่มีผลต่อจิตใจอันแข็งกระด้างของเจตรินคุณเจตพอได้หรือเปล่าคะเธออยากจะพูดคำนี้เหลือเกินแต่รู้ว่ายิ่งพูดเขาก็จะยิ่งทำตรงกันข้ามยิ่งเธออ้อนวอนขอร้องเขามากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งสะใจมากเท่านั้นไม่ใช่เวลาพูดเงียบเธอเสียงของชายหนุ่มติดพร่าเมื่อริมฝีปากหนากำลังกดย้ำๆไม่สนว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกช้ำใจมากแค่ไหนกับการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะรักจึงต้องยอมอย่างนั้นน่ะหรอวาสิตาถามตัวเองในใจมีเพียงเธอที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดนี้เอาไว้ทุกอย่างเคยดีกว่านี้หัวใจที่หม่นหมองครั้งหนึ่งเคยมีความสุขจนล้นอกสายตาอ่อนโยนที่เจตรินเคยมองมานั้นทำให้เธอเคอะเขินจนวางตัวไม่ถูกแล้วก็มีเรื่องประดังเข้ามาจนไม่สามารถตั้งตัวได้ ยาคุมหมดหรือยัง วาสิตาหลับตาลงอีกครั้งพร้อมกับปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาไม่ขาดสายเวลาถามให้ตอบฟังจากน้ำเสียงก็รู้ว่าเขาเริ่มไม่สบอารมณ์ที่เธอไม่ตอบคำถามในตอนแรกตกเป็นเบี้ยล่างให้เขาโขกสับจนหัวใจแตกสลายไปกี่ครั้งแล้วเธอจำไม่ได้และคิดว่าเขาก็คงไม่เคยนับเช่นกันจะหมดแล้วค่ะตอบก่อนที่ไม่กี่นาทีต่อมาร่างสูงจะทิ้งตัวลงมาทับร่างของเธอหลังจากนั้นไม่นานเจตรินจึงล้มตัวลงนอนข้างๆโดยไม่มีทีท่าสนใจหญิงสาวข้างกายแต่อย่างใดพรุ่งนี้บ่ายๆจะพาไปซื้อก็แล้วกันเธอรู้ความหมายในสิ่งที่เจตรินพูดออกมาตอนแรกเขามักจะป้องกันแต่หลังๆกลับกลายเป็นเธอที่ต้องดูแลหน้าที่นั้นค่ะจะให้ตอบอย่างไรได้นอกจากคำนี้เนื่องเมื่อเขาต้องการความยินยอมไม่ใช่คำปฏิเสธหากยังอยากให้น้าสาวอยู่อย่างสุขสบายหน้าที่ของเธอก็แค่ยอมทำตามทุกคำสั่งทุกเรื่องพรุ่งนี้พ่อจะมาที่ไร่รู้ใช่ไหมว่าควรทำตัวอย่างไรเหมือนส่างเมาไปโดยปริยายร่างสูงลุกขึ้นคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันรอบเอวเอาไว้ปลายตามองคนตัวเล็กที่นั่งอยู่บนเตียงโดยมีผ้าห่มคลุมตัวบางทีตัวเขาเองก็จับความรู้สึกของวาสิตาไม่ออกเหมือนกันบทจะอ่อนแอก็ร้องไห้บทจะเฉยชาก็มักจะทำหน้าตายซึ่งมันทำให้เขาหงุดหงิดเป็นบ้าแหวนเข้าใจค่ะสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าก็คือเสแสร้งทำเหมือนไม่เป็นอะไรทั้งที่ข้างในมีแต่รอยแผลที่โดนทำร้ายจริงๆให้แหวนพูดกับคุณท่านก็ได้นะคะฉันสั่งเธอเหรอวาสิตาอยู่เฉยๆเธอนั่นสินะอะไรที่เขาไม่ได้สั่งเธอไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเด็ดขาดกระทั่งจะเดินหนีออกจากวังวนนี้ก็ยังทำไม่ได้ทั้งที่ไม่มีใครห้ามแต่มันก็ทำไม่ได้ช่วยลงไปชงชาร้อนๆให้ฉันสักแก้วได้หรือเปล่าเขาคงจะพูดแรงไปเธอถึงได้ทำหน้าเสียแบบนั้นเจตรินทิ้งตัวนั่งลงข้างๆหญิงสาวก่อนจะใช้นิ้วเกี่ยแก้มใสๆในอดีตเขาเคยชอบเวลาที่เธอแก้มแดงก่ำมองว่ามันน่ารักน่าเอ็นดูต่างจากตอนนี้ที่ไม่รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่ค่ะรอสักครู่นะคะวาสิตาฝืนยิ้มออกไปเป็นไปได้เธอไม่อยากได้รับสัมผัสอ่อนโยนจากเขาเหมือนกันเพราะรู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาที่พยายามสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบโยนเธอก็เท่านั้นตบหัวและลูบหลังเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าล่ะเจตรินส่งยิ้มมาให้แล้วเดินออกไปที่นอกระเบียงวาสิตาเม้มปากเข้าหากันแน่นพาร่างตัวเองสวมใส่เสื้อผ้าก่อนจะเดินลงไปชั้นล่างเพื่อชงชาให้เขาตามคำสั่งชีวิตของเธอเหมือนอยู่บนเส้นด้ายหากโดนลมแรงๆหรือมีใครมากระตุกเข้าก็คงจะตกลงไปได้อย่างง่ายๆเหมือนทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขาเพียงคนเดียวไม่คิดเลยนะคะว่าเราจะกลายมาเป็นพี่น้องกันได้ไม่ดีเหรอแหวนจะได้อยู่ใกล้ๆกันไงล่ะคุณพ่อท่านไม่ได้หัวโบราณสักหน่อยร่างบางสะดุ้งเมื่อโดนน้ำร้อนกระเด็นใส่คงเพราะเธอยืนเหม่อคิดถึงเรื่องราวในอดีตมากเกินไป จนทำให้น้ำเกือบจะแห้งหม้อดึงสติตัวเองกลับคืนมาเลิกนึกถึงอะไรที่ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วแต่ถึงจะบอกอย่างนั้นบอกกับตัวเองซ้ำๆแต่ก็ยังอดคิดไม่ได้อยู่ดีครั้งหนึ่งที่พบเจอกับเจตรินเหมือนโลกสว่างสดใสขึ้นตอนนั้นเขาอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่งส่วนเธอรวบรวมความกล้าไปปลอบใจชายหนุ่มจนกระทั่งความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอดีขึ้นเรื่อยๆจะเรียกว่าคนรักก็คงจะไม่แปลกแต่ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแค่คำว่ารักยังบางเบาเขาคงไม่ต้องการฟังมันที่พยายามทำทุกอย่างทุกวันนี้ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมาเจตรินยังคงผูกใจเจ็บกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไรเมื่อเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนและตราหน้าเธอว่าเป็นพวกของฆาตกร คุณเจตวาสิตาเดินกลับขึ้นไปพร้อมกับชาร้อนๆที่ชายหนุ่มสั่งแต่เมื่อเข้ามากับไร้ร่างสูงอย่างที่คิดเขาไม่ได้อยู่ในห้องหรอกหรือพอสังเกตดีๆแล้วถึงได้เห็นว่าเขายืนอยู่ที่ระเบียงวาสิตาลังเลไม่รู้ว่าตัวเองจะเดินเข้าไปหาเขาดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายขาเรียวตัดสินใจเดินเข้าไปหาพร้อมกับชาร้อนในมือดูเหมือนบรรยากาศในค่ำคืนนี้จะหนาวกว่าทุกคืนทั้งที่อยู่ใกล้เขาแท้ๆแต่ทำไมเธอถึงได้รู้สึกเหน็บหนาวทุกครั้งหรืออาจเป็นเพราะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมชาค่ะร่างสูงปลายตามองเล็กน้อยก่อนจะยื่นมือออกมารับแล้วถือมันไว้แบบนั้นวาสิตาไม่รู้ว่าเธอควรจะเดินกลับเข้าไปในห้องดีหรือไม่จากนี้ไม่ต้องเข้าไปทำงานที่ไร่แล้ววาสิตารับคำแม้เขาจะไม่ได้มองมาเธอไม่รู้ว่าเจตรินกำลังมีเรื่องอะไรอยู่ในใจสายตาของเขาดูหม่นหมองในบางทีบวกกับที่ชายหนุ่มดื่มเหล้าหนักนั้นยิ่งทำให้เธอแน่ใจแต่ตอนนี้ตัวเธอไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเข้าไปปลอบโยนได้อีก ผิงกลับมาแล้วคราวนี้ชายหนุ่มหันกลับมาที่เธอแล้วพูดขึ้นดวงตาของเขาดูอบอุ่นยามพูดถึงผู้หญิงคนนั้นคนที่เขาแอบรักตั้งแต่แรกคนที่เธอไม่สามารถก้าวข้ามประตูหัวใจของเจตรินได้เหรอคะไม่รู้จะเอื้อนเอ่ยคำใดได้ดีกว่านี้อีกแล้วการที่ต้องฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเจ็บปวดเขาจะรู้บ้างไหมว่ามันทรมานเหมือนว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเจตรินแค่ยิ้มออกมาเขาสบตากลมโตของวาสิตาน่าอิจฉานะคนที่ไม่ต้องพยายามยังไงเขาก็รักนั่นสิอิจฉาจะแย่ขนาดอยู่ใกล้แค่นี้เขายังมองข้ามคุณเจตคะสิ่งที่ได้ยินตอกย้ำกดต่ำตัวเองลงไปอีกหมายความว่าตลอดที่ผ่านมาแม้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแต่แท้จริงแล้วข้างในใจของเจตรินนั้นไม่เคยลืมผู้หญิงที่ชื่อว่าผิงได้เลยสักครั้งโทษทีวาสิตาสะดุ้งเมื่อจู่ๆมีบางอย่างสัมผัสโดนแก้มตัวเองฝ่ามือหนาที่เคยช่วยประคองเธอยามอ่อนแอมันเคยอบอุ่นแต่ตอนนี้เธอไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนั้นได้เลยสักนิดฉันไม่ควรพูดถึงผู้หญิงคนอื่นตอนอยู่กับเธอสินะ วาสิตาส่งยิ้มให้กับคนตัวโต ทุกคำพูดและการกระทำเหมือนจะอ่อนโยนและนุ่มนวลแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกนะเพราะจุดประสงค์ของผู้ชายคนนี้ต้องการใช้ฝ่าเท้าเหยียบย่ำหัวใจของเธอต่างหากล่ะทุกอย่างคือภาพลวงตาแต่ไม่ใช่ว่าเธอจะชินไม่ใช่ว่าเธอจะไม่เจ็บทนทนเอาหน่อยก็แล้วกันฉันคงปล่อยเธอไม่ได้เป็นถ้อยคำที่ฟังแล้วควรยินดีแต่ทำไมมันยิ่งเจ็บปวดการที่ปล่อยเธอไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเขารักเธอหรอกนะแต่เพราะเขายังทรมานเธอไม่มากพอต่างหากแต่เท่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้รู้บ้างไหมว่าผู้หญิงคนนี้ใจจะขาดออกจากกันอยู่แล้วค่ะวาสิตาเงยหน้าขึ้นตอบเป็นอีกครั้งที่ส่งยิ้มให้กับชายหนุ่มดวงตาคมเข้มประกายกร้าวขึ้นมาเล็กน้อยไม่เห็นรอยยิ้มเมื่อสักครู่คุณเจตดื่มชาก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะเย็นเสียก่อนฉันดื่มจะหมดแก้วแล้วมัวแต่เหม่ออะไรถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่จากที่ตอนแรกหนักๆที่ศีรษะตอนนี้เริ่มสั่งขึ้นมาเล็กน้อยบวกกับความหงุดหงิดเริ่มจางหายไปเมื่อได้ระบายใส่คนตัวเล็กสายตาไปสะดุดอยู่กับลำคอเนียนที่มีรอยแดงปรากฏขึ้นมามือหนายกขึ้นหวังจะแตะมันอย่าค่ะวาสิตาร้องห้ามพลางเบี่ยงตัวหนีไปอีกทางดวงตากลมโตฉายแววหวาดหวั่นเมื่อเห็นท่าทีคุกคามของชายหนุ่มอีกฝ่ายสบออกมาเล็กน้อยเมื่อโดนขัดใจเข้าคอเธอเป็นรอยพรุ่งนี้ใส่เสื้อผ้ามิดชิดหน่อยก็แล้วกันผิวของวาสิตาบอบบางนักหนักมือข้อหน่อยก็เกิดรอยช้ำได้อย่างง่ายดายเมื่อครู่เขาคงทำพลาดทำตามแรงอารมณ์มากไปหน่อยเข้าห้องเธอเดี๋ยวจะไม่สบายเอาหญิงสาวหลับตาลงแน่นฝ่ามือหนาลูบศีรษะเธออย่างแผ่วเบาไม่รู้ว่าเจตลินลืมตัวหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังทำอะไรเมื่อก่อนเขามักจะทำแบบนี้เวลาที่เขารู้ว่าตัวเองทำผิดบางอย่างขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆอย่าโกรธกันเลยนะตบหัวแล้วลูบหลังนี่คะไม่ได้ลูบหลังลูบหัวอยู่นี่ไงไม่อยากให้แหวนโกรธหายโกรธกันนะเจตรินเป็นฝ่ายผละตัวเองแล้วเดินเข้าห้องไปส่วนร่างบางได้แต่ยืนกอดตัวเองสลัดความคิดพวกนั้นออกไปแม้อดีตจะทำให้เธอมีความสุขแต่มันเป็นเพียงความฝันก็เท่านั้นเทียบกับความจริงที่แสนโหดร้ายไม่ได้เลยสักนิดเลิกคิดได้แล้วแหวนสายลมที่พัดผ่านมาในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดส่งผลให้หัวใจของเธอเกิดความเหงามากขึ้นกว่าเดิมท้ายสุดวาสิตากลับเข้าไปในห้องแต่ทว่าร่างสูงที่คุ้นเคยกับนั่งอยู่ปลายเตียงทำให้เท้าเล็กหยุดชะงักไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปทำไมเจตรินถึงไม่กลับห้องของตัวเองกันล่ะมานอนสิเขาสั่งโดยที่วาสิตาไม่กล้าโต้แย้งอารมณ์ปรับเปลี่ยนง่ายจนเธอไม่สามารถตั้งรับได้ทันและถ้าให้เดาเรื่องที่ทำให้เขาหงุดหงิดเมื่อตอนกลับมาคงไม่พ้นเรื่องของผู้หญิงคนนั้นเธอจำหน้าภัทราวีไม่ค่อยได้เคยเห็นผ่านรูปถ่ายก็เท่านั้นและรู้เพียงว่าหญิงสาวแอบรักเพื่อนสนิทของเจตรินสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาถึงกับดื่มหนักกลับมาอยากให้ฉันโมโหหรือยังไง น้ำเสียงกดต่ำลงกว่าเดิมจนร่างบางยอมเดินขึ้นเตียงร่างกายสั่นเทารับรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีทุกอย่างก็คงจะจบลงเหมือนเดิมและไม่ว่าอย่างไรเธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ลมหายใจและร้อนเป่ารถลิ่นกระทบใบหน้าแสงจากโคมไฟเผยให้เธอเห็นหน้าขมเข้มที่เธอเคยแอบชอบมองกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้กว่าเดิมเจตรินใช้ปลายนิ้วเชยคางวาสิตาขึ้นดวงตาคู่นั้นดูเศร้าหมองมีแววตัดพ้อนั่นทำให้ชายหนุ่มยกยิ้มจางๆจำเป็นต้องทำเพื่อคนอื่นขนาดนี้เลยหรือยังไงมืออีกข้างไล่เกี่ยพวงแก้มซ้ายหญิงสาวไม่แต่งหน้าแต่มันก็ยังคงงดงามเสมอไม่ว่าจะเลือกทางไหนแหวนก็เจ็บอยู่ดีไม่ใช่เหรอคะในเมื่อเจตรินบีบเธอไว้ทุกทางจะหันไปทางไหนก็มีแต่เหวทั้งนั้นตกลงไปไม่ตายแต่ก็คงจะเจ็บหนักเธอรู้ว่าฉันไม่ชอบคนขี้ประชดเขาว่ายิ้มยิ้มก่อนที่ริมฝีปากหนาจะโน้มลงมาบดเบียดเคล้าคลึงกับกลีบปากบางอยู่ใกล้ๆฉันมันน่าจะดีกว่าอย่างน้อยมันก็เคยๆกันอยู่ค่ะหมดทางจะต่อสู้หรือดิ้นรนไม่ได้มีแค่ชีวิตของเธอที่อยู่ในกำมือของผู้ชายใจร้ายคนนี้แต่รวมถึงชีวิตของน้าสาวเธอเช่นกันเจตรินจูบแก้มนวลหนักๆเขาชอบกลิ่นหอมๆจากวาสิตายามใดที่คอเคลียมักกระตุ้นความร้อนในตัวอย่างง่ายดายมีของหวานอยู่ใกล้ตัวจะเก็บไว้กินตอนไหนก็ได้แบบนี้มันก็ดีไม่ใช่หรือยังไงใครมันจะยอมแบ่งปันไปให้คนอื่นได้ง่ายๆได้ข่าวมาว่าวันนี้ไปโรงพยาบาลมา วาสิตาเม้มปากเข้าหากันแน่นฝ่ามือร้อนเลื้อยเข้ามาในเสื้อก่อนที่เขาจะบีบเฟ้นตามอารมณ์ที่จุดติดขึ้นมาในตอนนี้ แหวนเอากระเช้าไปให้คุณหมอมาค่ะเธอบอกเสียงแผ่วใบหน้าร้อนวูบวาบจนแทบจะไหม้เคยบอกแล้วไม่ใช่หรือยังไงเธอลืมหรือแกล้งจำไม่ได้คุณท่านวานให้แหวนเอาไปให้คุณหมอค่ะหญิงสาวกำผ้าปูที่นอนแน่นเมื่อโดนเจตรินเล่นงานเข้าฉันเห็นเธอนั่งรถมากับมันทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ตอบทีซิวาสิตาแน่นอนว่าเขาไม่พอใจมากถึงมากที่สุดวาสิตากล้าได้อย่างไรถึงไปไหนมาไหนโดยที่ไม่รายงานเขาก่อน เขาแค่มาส่งที่ไร่แวะมาซื้อกาแฟที่ร้านนาคาเธอกัดปากเจ็บแปลบไปทั้งใจเมื่อได้ยินเสียงแค่นหัวเราะของอีกฝ่ายที่เขาถามไม่ใช่เพราะความหึงหวงหรืออะไรหรอกนะ หวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันรู้ใช่ไหมถ้าฉันโมโหมันจะเป็นยังไงเขาถามเสียงนุ่มแต่แววตาเต็มไปด้วยเปลวเพลิงเธอไม่ใช่ผู้หญิงโง่คงจะมองออกว่ามันคิดกับเธอยังไงแต่แหวนร้องท้วงแต่ทว่าเสียงเข้มกลับดังขึ้นเสียก่อนแน่นอนว่าคนหัวสูงอย่างเธอต้องเลือกฉันอยู่แล้วสินะหวังแบบนั้นมาตั้งนานจะปล่อยให้หลุดมือไปก็คงจะไม่ได้เขายิ้มแต่มันเปรียบเสมือนมีดคมๆที่กำลังกรีดลงกลางใจเจตรินมองเธอในแง่ลบเสมอมา รักฉันให้มากๆฉันชอบ วาสิตาจุกที่ลำคอไปหมดตอนนี้ปวดกระบอกตาเหลือเกินเพราะต้องกลั้นมันเอาไว้เธอพยายามที่จะเฉยชาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้บอกตัวเองทุกครั้งว่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดของเจตรินแต่ทุกการกระทำของชายหนุ่มนั้นมันส่งผลต่อเธอในทุกแง่เขารู้ว่าเธอรักแต่เขาจ้องจะทำลายเสมอบอกได้หรือเปล่าคะว่าแหวนทำอะไรผิดเธอถามเสียงแผ่วเรื่องราวดีๆที่เคยมีให้กันคงจะเลือนหายไปตามสายลมเหตุผลที่แท้จริงไม่เคยถูกเปิดเผยออกมาเป็นตัวเขาเองที่เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดจนกลายมาเป็นแบบนี้เธอผิดอะไรงั้นเหรอ ผิดที่รักฉันไงเขาตอบแค่นั้นก่อนที่จะดันให้คนตัวเล็กนอนราบไปกับเตียงทุกสัมผัสและการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแม้มันจะไม่ได้ยินเสียงเล็ดลอดออกจากปากเรียวบางแต่ถึงกระนั้นแล้วเจตรินรับรู้ดีว่าหญิงสาวในอ้อมกอดนั้นกำลังเจ็บปวดมากแค่ไหนกัน จบไปแล้วนะคะกับตวนรักหัวใจมารเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเอาเรื่องใหม่มาเสิร์ฟแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะเจอกันตอนหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ